มันยังเกิดการย่อยอยู่นะครับ ในหลอดอาหารเนี่ยมันเกิดการย่อย ที่ที่เป็นเอ่อ จากปากนะครับ อย่างก็ยังคืออย่างที่เรารู้กันว่าในปากเนี่ยมีน้ำย่อยอะไมเลสย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลนะครับ ก็คือว่า ขณะที่เรากลืนลงมาเนี่ยเห็นไหมว่า ก้อนโบลัสเนี่ยก็คือก้อนที่อาหารคลุกเคล้ากับน้ำลายเนี่ยมันก็เป็นเนี่ยในเนี้ยมันก็ยังเกิดการย่อยอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นไงมันมีน้ำย่อยผสมกับอาหารอยู่นะครับเออมันก็ย่อยตั้งแต่ปากลงมาเลยนะครับ อ่ะกระบวนการกลืนอันนี้ขอข้ามไปก่อนนะครับ กระเพาะอาหารนะครับ อ่ะกระเพาะอาหารนะครับก็จะเป็น ส่วนที่เออ ทางเดินอาหารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับใหญ่ที่สุดในร่างกายมีรูปร่างคล้ายตัว J นะครับคล้ายตัว J อืมกระเพาะอาหารเนี่ยเป็นผนังกล้ามเนื้อที่ยืดหดได้ดีนะครับเขาบอกว่ากล้ามเนื้อกระเพาะอาหารเนี่ยสามารถ ยืดยืดขยายได้ได้มากถึง สิบถึงสี่สิบ เท่านะครับ สิบถึงสี่สิบ เท่า ก็เมื่อเรากินอาหารไปเยอะๆเนี่ยกระเพาะก็จะขยายมากขึ้นนะครับแต่เมื่อถ้าเกิดเราไม่ได้กินอาหารนานๆกระเพาะมันก็จะหดนะครับ กระเพาะอาหารนะครับก็อยู่ใต้กระบังลมนะครับกระบังลมด้านซ้ายนะครับด้านบนก็จะติดกับหลอดอาหารด้านล่างติดกับลำไส้เล็กกระเพาะอาหารเนี่ยก็จะมีหูรูดอยู่นะครับเป็นหูรูดที่ควบคุมการเอ่อเข้าและออกของอาหารนะครับก็จะมีอยู่ด้านด้านบนนะครับหนึ่งหูรูดแล้วก็มีด้านล่างหนึ่งหูรูดนะครับ เออ แล้วก็ในกระเพาะอาหารเนี่ยมันจะมีรอยพับนะครับรอยพับที่เป็นเหมือนแบบเออกล้ามเนื้อของตัวกระเพาะอาหารเนี่ยรอยพับเนี่ยเขาเรียกว่าลูกี้นะครับลูกี้ กระเพาะอาหารนะครับจะมีนะครับ มีการย่อยเกิดขึ้นนะครับก็คือการย่อยโปรตีนนะครับ กระเพาะอาหารเนี่ยจะมีการย่อย สารอาหารชนิดเดียวเท่านั้นก็คือโปรตีนนะครับชนิดเดียวเลยนะครับโปรตีน ให้เป็นเปปไทด์นะครับย่อยโปรตีนให้เป็นเปปไทด์นะครับแล้วก็ถ้าดูตามชีตนะครับนอกจากเปปซินก็ยังมี เอ่อมีเรนินนะครับ เปปซินย่อยโปรตีนให้เป็นเปปไทด์นะครับหรือโปรตีนสายสั้นนะครับเปปไทด์เนี่ยก็เกิดจากกรดอะมิโนหลายๆตัวมารวมกันเขาเรียกว่าเปปไทด์นะครับ หน่วยย่อยที่เล็กที่สุดของโปรตีนก็คือกรดอะมิโนนะครับ เปปไทด์เนี่ยมันเป็นเหมือนอยู่กลางๆระหว่างโปรตีนกับกรดอะมิโนนะครับมันยังไม่ใหญ่พอที่จะเป็นโปรตีนมันก็ยังไม่เล็กพอที่จะเป็นกรดอะมิโนนะครับเปปไทด์ แล้วก็มีเอนไซม์อยู่อีกชนิดหนึ่งเรียกว่าเรนินนะครับเรนินย่อยโปรตีนในน้ำนมนะครับ นึกถึงเรากินนมนะครับก็จะมีโปรตีนที่อยู่ในน้ำนมเนี่ย นะครับเรนินเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ย่อยโปรตีนในน้ำนมนะครับให้เป็นโปรตีนเป็นลิ่มๆนะครับ จำง่ายๆนินนมนะครับนินนมนะครับเรนนินย่อยโปรตีนในน้ำนมนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือกรดไฮโดรคลอริกนะครับกรดไฮโดรคลอริกอย่างที่เรารู้กันมันมีความเข้มข้นสูงมากนะครับมีค่า พี เอช ประมาณหนึ่งเลยนะครับก็คือเข้มข้นสูงมากแต่ไม่เป็นอันตรายต่อกระเพาะอาหารนะครับเพราะว่ากระเพาะอาหารเราเนี่ยมีนะครับมีเซลล์ที่สร้างเมือกฉาบเอาไว้นะครับ เออ นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดเรากินอาหารไม่ตรงเวลาเนี่ยมันก็จะมันก็จะทำให้กรดไฮโดรคลอริกเนี่ยจากที่เออจะไป เขาเรียกว่าไง คือไม่มีอาหารมารองรับกรดไฮโดรคลอริกกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยก็จะเหมือนไปทำลายเมือกเมือกเนี่ยครับเมือกในกระเพาะของเราเนี่ยทำลายไปเรื่อยๆนะครับจนบางครั้งเมือกมันหมด ก็จะทำให้กระเพาะอาหารเราเนี่ยโดนกรดไฮโดรคลอริกแล้วก็เป็นรูเกิดเป็นโรคกระเพาะนะครับที่ เอออย่างที่ถ้าคนเคยเป็นจะรู้ว่ามันทรมานมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินอาหารให้ตรงเวลานะครับ เออลืมบอกกระเพาะอาหารนะครับภาษาอังกฤษอ่านว่า stomach นะครับ stomach ต่อไป อย่างที่บอกการย่อยในกระเพาะอาหารเกิดขึ้นแค่ การย่อยโปรตีนเท่านั้นนะครับ เอออย่างที่บอกโปรตีนนะครับมีเอนไซม์เปปซินย่อยโปรตีนให้เป็นเปปไทด์นะครับเปปไทด์ก็คือ กรดอะมิโนหลายๆตัวมารวมกันนะครับแล้วก็มีเรนนินย่อยโปรตีนในน้ำนมให้เป็นโปรตีนเป็นลิ่มๆนะครับ แล้วก็มีการย่อยเชิงกลด้วยนะครับ มีการย่อยเชิงกลด้วยก็จะเป็นการบีบตัวของกระเพาะอาหารนี่แหละนะครับก็กระเพาะอาหารอย่างที่เราบอกมัน มันก็จะมีการเหมือนเป็น peristalsis ด้วยนะครับเหมือน peristalsis ที่มีในหลอดอาหารด้วย ไอการบีบเนี่ยบีบเพื่อขับให้อาหารเนี่ยลงไปสู่ส่วนล่างของกระเพาะอาหารก็คือให้เข้าสู่ลำไส้เล็กนะครับ ก็ คือมันมีการบีบใช่ไหมล่ะเขาก็จัดเป็นการย่อยเชิงกลด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นการย่อยทางเคมีเนี่ยมีชนิดเดียวก็คือย่อยโปรตีนนะครับก็คือเอนไซม์เปปซินและเรนนินนะครับ ตรงนี้จำให้ดีนะครับ ต่อไปลำไส้เล็กนะครับ small intestine นะครับ small intestine ลำไส้เล็กนะครับจำไว้เลยถ้าพูดถึงลำไส้เล็กเนี่ย เป็นอวัยวะที่สำคัญนะครับเพราะว่ามีการย่อยอาหาร ทุกชนิดแล้วก็ดูดซึมอาหารเข้าสู่ร่างกายเลยนะครับ เออ ถามว่ากระเพาะอาหารมีการดูดซึมไหมกระเพาะอาหารเนี่ยจะไม่ค่อยดูดซึมสารอาหารนะครับแต่จะดูดซึมจำพวกน้ำแล้วก็แอลกอฮอล์นะครับใครที่กินเอ่อกินเหล้าตอนท้องว่างเนี่ยก็ทำให้เมาเร็วนะครับ อ่า ลำไส้เล็กมาดูนะครับลำไส้เล็กก็จะรับพอรับจากพอรับอาหารจากที่เรากินเข้าไปแล้วเนี่ย เออรับจากกระเพาะอาหารถูกไหม ก็จะผ่าน สาม ส่วน ส่วนแรกก็คือดูโอดีนัมนะครับ ดูโอดีนัมเนี่ยจำไว้เลยนะครับ ดูโอดีนัมส่วนแรกย่อยสารอาหารชนิดต่างๆมากที่สุดนะครับ ย่อยมากที่สุดเคยย่อยเออย่อยอย่างเดียวเลยย่อยเยอะมากนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นเหมือนตัวที่ว่ารับน้ำย่อยจากอวัยวะอื่นๆด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมารู้กันว่ามันเออมันรับอะไรมาช่วยย่อยบ้าง ส่วนที่สองก็คือเจจูนัมนะครับ ก็คือตัวเนี้ยดูดซึมอาหารที่ย่อยแล้วมากที่สุด จำให้ดีดูโอดีนัมย่อยมากที่สุด เจจูนัมดูดซึมมากที่สุดนะครับ แล้วก็ไอเลียม ไอเลียมเนี่ยดูดซึมน้อยนะครับ ดูดซึมน้อย แต่ก็จะดูดซึมพวกวิตามินนะครับ แล้วก็กรดน้ำดีนะครับ อืม เนี่ยลำไส้เล็กนะครับ ส่วนแรกที่ติดกับกระเพาะอาหารคือดูโอดีนัมนะครับ ส่วนกลางๆนะครับ เจจูนัมนะครับ แล้วก็ส่วนท้ายก็คือไอเลียมนะครับ เอนไซม์ย่อยคาร์โบไฮเดรตนะครับ อย่างที่ครูบอกว่าลำไส้เล็กเนี่ยย่อยอาหารทุกสารอาหารทุกชนิดเลย ย่อยทั้งโปรตีน ทั้งคาร์โบไฮเดรต ทั้งไขมันนะครับ มาดูคาร์โบไฮเดรตก่อน เราเราเราลองจำนี่ได้ไหมว่าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว น้ำตาลโมเลกุลคู่ อันนี้ทวนก่อนนะครับ น้ำตาลมนน้ำตาลมอนโทส อ่า น้ำตาลโมเลกุลคู่ใช่ไหม มีมอนโทส มีแลคโทส แล้วก็มีซูโครสนะครับ อันนี้คือน้ำตาลโมเลกุลคู่นะครับ ถ้ากลูโคสเนี่ย เออ ถ้ามอนโทสเนี่ย มันเกิดจากกลูโคสรวมกับกลูโคส ถูกไหมครับ ถ้ามอนโทสเนี่ยเกิดจากกลูโคสรวมกับกลูโคส นี่ตัวนี้ ถ้าซูโครสเกิดจากกลูโคสรวมกับฟรักโตสนะครับ อันนี้เรียนไปแล้วนะ ถ้าแลคโทสเนี่ยเกิดจากกลูโคสกับกาแลคโทสนะครับ มีแลคก็ต้องมีแลค อ่า ตรงนี้นะครับ ไอ้มอนโทสเนี่ยคือน้ำตาลโมเลกุลคู่ ทีเนี้ยร่างกายเราเนี่ยจะมีกระบวนการแยกน้ำตาลโมเลกุลคู่ให้กลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวสองโมเลกุลนะครับ ก็คือมันจะมีน้ำย่อยนะครับ เนี่ยวิธีการจำง่ายๆนะครับ จากมอนโทสให้เปลี่ยนเป็นเหมือนว่าจากโอ๊ตกลายเป็นเอสนะครับ ให้เป็นเอสให้ให้กลายเป็นเอสนะครับ ลองดูจากมอนโทส น้ำย่อยมอนโทสชื่อว่าน้ำย่อยมอนเทสนะครับ น้ำย่อยที่ย่อยซูโครสชื่อว่าน้ำย่อยซูเคสนะครับ น้ำย่อยที่ย่อยแลคโทสชื่อว่าน้ำย่อยแลคเทสนะครับ อันนี้จำง่ายนะครับจำง่ายนะครับ คือแค่เติม s เข้าไปแทนแทนชื่อของมันนะครับ ในท้ายพยางค์นะครับ เติม s เข้าไปนะครับ อันนี้ที่กำลังพูดถึงคือน้ำย่อยย่อยคาร์โบไฮเดรตนะครับ ก็จะมีอยู่สาม สามชนิดนะครับ มอนเทส ซูเคส แลคเทส นะครับ ลำไส้เล็กเนี่ยเอออันนี้เสริมให้ลำไส้เล็กมันจะมี เออมันจะมี อ่า มีตุ่มอยู่ตุ่มหนึ่งนะครับที่เขาเรียกตุ่มเนี่ยว่าวิลลัส มันจะคล้ายๆเหมือนนักเรียนนึกภาพพรมเช็ดเท้านะครับวิลลัสเนี่ยก็จะทำหน้าที่เหมือนกับ เป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวนะครับเพิ่มพื้นที่เพิ่มพื้นที่ผิวให้ตัวลำไส้เล็กเนี่ย มีพื้นที่ผิวในการโดนกับเอ่ออาหารนะครับที่เราต้องการจะดูดซึมนะครับคือมันมีพื้นที่เยอะพื้นที่ผิวเยอะมันก็จะดูดซึมได้ดีนะครับ เขาประมาณการกันว่าไอ้พื้นที่ผิวในลำไส้เล็กเนี่ยถ้าเกิดเอามาแผ่ออกเนี่ยมันจะมีขนาดความกว้างประมาณหนึ่งสนามเทนนิสนะครับ เขาเรียกว่าวิลลัสจำให้ดีนะวิลลัสคืออะไรโบลัส นะครับโบลัสคืออะไรโบลัสคืออาหารที่คลุกเคล้า กับน้ำลายนะครับแล้วก็เกิดเป็นก้อนๆวิลลัสนะครับก็จะเป็นส่วนที่เพิ่มพื้นที่ผิวให้กับลำไส้เล็กนะครับ ลูกี้นี่คืออะไรคือรอยพับในกระเพาะอาหารนะครับก็จำให้ดีนะครับ